โอเคทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมได้บอกว่า ผมสอนสร้างออนเซ็นใช่ไหมวันนี้ผมก็จะมาพัฒนาบ้านต่อ โอเค แม้ตรงนี้มันจะไม่ประตูจะไม่เข้าล็อกใช่ไหม อ่ะผมขอวางไม้ตรงนี้อ่ะเนี่ยมุมประตูมันไม่เข้าล็อกใช่ไหมทุกคน ทุกคนคงคิดว่ามันต้องมีวิธีใช่ไหม เนี่ยวิธี ตรงงง เนี่ยเมื่อบ้านเรามันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวบ้านเราหลังคามันดูไม่เชื่อมต่อกันตรงนั้นใช่ไหมนะ อันนี้หลังคามันดูไม่เชื่อมต่ออ่ะ ถ้าทุกคนคิดว่าหลังคามันไม่เชื่อมต่อใช่ปะ อันผมไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าผมถ่ายต่อจากคลิปเมื่อกี้เลย ผมถ่ายต่อ ผมถ่ายต่อผมยังไม่ได้ลงนะผมถ่ายต่อเลยผมยังไม่ได้ลง นั้นผมยังไม่ได้ลงนะ ตรงเนี้ยใช่ไหมตรงเนี้ยอ่ะเราจะวางไปอย่างเงี้ย อ่ะเมื่อเราวางได้อย่างเงี้ย จำเป็นต้องใช้ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ใช่ดิ มันไม่จำเป็นต้องใส่ประตูต่างหาก อ่ะ เมื่อได้ตรงนี้แล้ว อย่างนี้ทำไงต่อเราก็เอาสแลบอย่างนี้ เอาอย่างนี้ไปเลย นี่ ก่อนนะ อันนี้เป็นแบบ ทุกคนอ่ะเนี่ยมันสามารถสร้างออนเซ็นได้นะ จะสร้างแบบ อันนี้เป็นแบบออนเซ็นนะทุกคนอันนี้เป็นแบบออนเซ็น มันเป็นแบบออนเซ็นอันนั้นเป็นแบบออนเซ็นนะทุกคนอันนี้เป็นไม่ใช่ออนเซ็น นั่นไม่ใช่ออนเซ็นนะทุกคนเนี่ย เราสร้างกำแพงปะ ก็ไม่ได้ตรงนี้ความจริงอ่ะมันทุกคนเนี่ยเห็นปะมาต่อตรงนี้เสร็จละ ทุกคนจะตอบแต่งตรงนี้เพิ่มก็ได้นะ จะผมเป็นอะไรก็ได้นะแต่ผมขอทำเป็น แคมป์ไฟละกันนะ เราจะทำเป็นแคมป์ไฟ What the fucking เราจะทำเป็นแคมป์ไฟนะทุกคน เราจะทำเป็นแคมป์ไฟ แบงนะ ตุ้ย เนี่ย เมื่อเราได้อย่างเงี้ย เนี่ย ฮะ ผมจะใช้เป็น ไม้อ่ะ เนี่ย เขาจะตกแต่งเป็นอะไรก็ได้เนี่ย แต่ผมจะตกแต่งอย่างนี้เลยละกัน หรือจะตกแต่งเป็นสวนก็ได้นะ ตกแต่งเป็นสวนก็ได้อ่ะ อันนี้เป็นแบบแรกอ่ะ แต่เราจะมาทำบ้านใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้เน้นตกแต่งอะไรมากนะทุกคน ยังไม่ได้เน้นตกแต่งนะทุกคน อันนี้ผมมีวิธีสร้างบ้านแบบคนขี้เกียจโดยที่ นาที 2 นาทีสามารถสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นหนึ่งหลังได้นะทุกคน ถามว่าต้องใช้คำสั่ง command block หรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคน สิ่งที่ต้องมีก็คือโทรศัพท์ มึงไม่มีโทรศัพท์แล้วมึงจะได้ยังนี่ฮะ ความจริงมันไม่ใช่ มันเป็นแอปนะทุกคน นะ อันนี้คือเสร็จไป อันนี้ผมจะ อันนี้น่าจะเสร็จไป อันนี้ผมขอเรียกว่าเสร็จนะ อันนี้บ้านเสร็จแล้วโดยใช้มือสร้าง อันนี้คือบ้านที่เสร็จแล้วโดยใช้มือสร้างนะ ยังไม่เสร็จสิความจริงอะ อันนี้ก็เป็นบ้านแคบๆโง่ๆก็กากนะทุกคน บ้านโง่ๆกากแคบๆอย่างเงี้ย มันแบบบางคนได้แบบ บางคนอาจจะแบบได้ฟีลแบบบรรยากาศแบบอย่างเงี้ย แต่ถามว่าทำยังไงถึงจะสวย ทำยังไงถึงจะทำให้สวย ก่อนอื่นถ้าใครไม่มีตังค์เติมก็ต้องมาแบบต้องเลือกที่เองนะทุกคนอ่ะ ก่อนอื่นเราต้องเลือกที่เสร็จเมื่อเราเลือกที่เสร็จเราก็ออกมาจาก Minecraft อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะทุกคนให้ไป โหลดแอป ใช่ปะวะเดี๋ยวทุกคน ดูก่อนนั้นใช่ไหมนี่ นี่ไง อ่ะ ก่อนอื่นทุกคนมาที่สิ่งก่อสร้างอ่ะทุกคนต้องมีแอปนี้ก่อนนะ What the fucking ทุกคนก็มาที่ ร่วมสมัยพิเศษ บางอันใช้กับของจริงคือของจริงคือ Minecraft จริงอ่ะคือ Minecraft อะมันสามารถใช้ได้ทุกอันแหละแต่ว่ามันมีบางอันที่สามารถใช้ใน Minecraft แมนได้นะก็คือ Minecraft ช้างอ่ะแหละ เราจะเลือกเป็นอันไหนก็ได้นะ มันได้จริงนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเลือกแมปผิดแล้วเราไม่ได้เตรียมการตรงนั้นนะคือเสียดายมากนะทุกคนนะ เราเป็นอะไรดี อาจจะมีตรงไหนที่มันไม่ค่อยดีได้ เรือ การอวกาศเรือลอยได้บางอันมันก็ต้องใช้เติมนะบางอันมันก็ต้องใช้ตังเติมทุกคนนะ ผมจะเอาเป็นอันนี้ละกัน นี่สำหรับคนที่ขี้เกียจสร้างอะไรบางอย่าง แต่ว่าสิ่งที่เราต้องมาทำก็คือบ้านนะ เราจะมาทำก็คือบ้านเนาะโอเค อะไรเดียว เห็นบ้านเนี่ย บางอันมันไม่สวยยังไงมันก็ต้องใช้อันนั้นชั่วโมงอย่างเงี้ย บางทีมันจะมีโฆษณานะทุกคนนะเนี่ย อ่ะเห็นป่ะ นี่คือมันต้องอันนี้ แต่ว่าเนี่ยคือได้ฟรีแน่นอนนะเราลองนะ อ่ะ ถ้าเรากดไปแล้วอ่ะให้มันกดเริ่มเกมนะทุกคนอ่ะเนี่ย แล้วก็กดเริ่มเกมไปอ่ะแล้วกดที่มาครับ แล้วปกติ ทุกคนมันแปลกๆและปกติมันจะให้เลือกแมปก่อนอ่ะ มันแปลกมากอะปกติมันจะให้เลือกแมปก่อนอ่ะ เปลี่ยน แล้วเราก็จะต่อรั้วมาถึงตรงนี้นะทุกคน หรือใครที่แบบมี หรือใครที่แบบใส่คำสั่งแบบอะไรอะไรอะไรหรือช่างแม่ง ไป ว่า เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้ใช้อะไรนะ ผมงงเหมือนกันทุกคนผมงงมาก อันนี้อาจจะเป็นไฟแรกของ Minecraft เลยนะทุกคนที่แบบ ทุบเพื่อ ทุบเพื่ออะไรฮัลโหล เดี๋ยวทุกคนนะผมจะลองสร้างอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที เสียงอะไรวะนะ มันก็แปลกๆนะทุกคนแบบบางทีมันแบบอันนี้มันอุดอันเนี้ย มันต้องกะระยะครึ่งบล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันทำได้นะ ยังไงเฮ้ย คือทุกคนผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยเห็นปะเห็นปะไฟมันยังลุกถ้าไฟมันลุกก็คือมันจะอันนี้ได้เฮ้ยชิด ถ้าทุกคนคิดว่าบ้านสวย กด ละ กด ไลค์ ถ้าใครคิดว่า น้ำที่ ไฟที่ไม่สามารถถูกดับโดยน้ำได้ กด2เอ้ยกดติดตามอุ้ยชีส วันนี้คิดว่าจะมาสร้างคอนเทนต์ธรรมดาแบบ บ้านธรรมดานะอุ้ย ตึง มีตัวอย่างหนึ่งอะทุกคนที่ผมอยากทดลองมากเลย ว่าถ้าเราเอาปลาเนี่ยมาผสม อันนี้เนี่ยมันจะได้ไหม What the fuck? The fish ปะชา เราก็หาก่อนนะทุกคนเราต้องหาอุปกรณ์ แบบผมต้องทำอุปกรณ์แน่นอนเลย อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะทุกคนคือมันแบบ อุ้ยเดี๋ยวมันอันเทคมากชาวบ้า สวัสดีนะ เราก็ต้องเอานี่มาแลก อะเมื่อเราได้หัว Wither มาแล้ว เราก็เหลือแค่ตัว อะ เราต้องรอตัว เราต้องหาตัวด้วย อันนี้ตัว อะ ผมจะทำ what the นึกว่าอะไร นึกว่ายูนิคอร์น ยูนิคอร์น เฮ้ย เข้าไปไงวะ งงเหมือนกันเข้าไปไง เข้าไปยังไงวะนะ สิงท่าฮานิงา ให้โกได้ จะเอาให้มันดำๆนะฮะ มันมืดเราจะให้มันมืดมืดหน่อยนะ โอเคเราเจอ bedrock ละ มาที่ทีนี้เราก็ขุดดิน นี่ผมอยากทดลองมานานละ แต่ว่าผมแบบคือมันทำใน Minecraft ช้างไม่ได้ไงมันทำใน Minecraft ช้างไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมา what the fuck อะไรที่มันติ๊งต้องก็อย่าไปหาทำนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นนะทุกคนอันนี้คือมันมองไม่เห็นจริงๆนะ โอเคเราขอขุดไปอีกหนึ่งบล็อกคือลินนะทุกคน ก็เท่าเดิมนี่หว่า ดูยังไงมากขึ้นนะลูก หรือเปล่าวะ เท่ามากขึ้นหรือเท่าเดิมวะ ไม่ใช่คนนั้นด้วย เห็นไหมเดี๋ยวแค่บล็อกเดียวเราก็สามารถเห็นได้ละ เนี่ย ห้ามฮอดอ่ะ คือความจริงผมไม่ได้ค่อยอยากจะสร้างใกล้ๆบ้านนะทุกคน คือผมกลัวแบบว่าแบบ ผมเคยทดลองอย่างวะช่างแม่งเหอะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือการทดลอง ลองว่า Wither ย้ายมีโน่นย้ายนี่ โอเคเราจะลองออกไป เราจะลองออกไปดูความเสีย เราจะลองออกมาดูความเสียหายที่มันเกิดนะทุกคน อุ้ยเล็กๆว่ะ ความเสียหายเล็กน้อยอ่ะ ผมอยากรู้ว่าถ้ามันแบบมีแบบ Nether Star ผมจะลองฆ่ามันด้วยอาวุธที่แรงที่สุดแบบ คือผมทำอาวุธที่แรงที่สุดใน Minecraft ไว้เซิร์ฟใน อันนั้นมันจะเป็นที่มีพลัง มันจะเป็นประโยชน์ต่อเรามากนะถ้าเราตีอย่างเงี้ย ถ้าเราตีแบบโดยใช้โหมดครีเอทีฟเราจะเบื่อเราก็จะใช้ อาวุธที่มีชื่อว่าทอร์สนะทุกคน จำไว้นะ บาย ทุกคนเราจะตีได้ก่อนนี่มันทำลายทอร์สได้ว่ะลืม มันระเบิดพลังความบ้าคลั่งแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราบักทอไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเราเห็นแล้วทุกคนอันนี้นะ มา เราไม่สังเกตนะโอ้ยมันมี skeleton มาว่ะ มา ตายไหมตายไหม ยังตาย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 ได้ตายได้ตายได้มันตายได้แต่ว่ามันอันนั้นจะมานะ บาเรียเหรอเบอเรียเหรอ มาขอโชว์แอคท่าบักทงหน่อยฮะ นี่ Nether Star อย่า เฮ้ยทุกคนถ้าใครอยากลอง fight กับมันก็ลองได้นะอุ้ย เฮ้ยความเสียหายไม่มีมันจะมีได้ไงวะผมเปิดโหมดครีเอทีฟสู้ เปิดโหมดครีเอทีฟสู้มีความเสียหายได้ก็แปลกเลยครับท่านผู้ชม นะใครคิดว่า อันนี้เจ๋งก็กด ติดตามอันนี้ก็กดไลค์นะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะอันนี้สวยกดไลค์นะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย